สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยทำต้มมะระ มะระยัดไส้นะคะ ก็เป็น อ่า มะระเจนะ วันนี้ทำเป็นเจนะคะ มะระยัดไส้ใส่วุ้นเส้นนะคะ เห็ดหอมพี่อ้อยไม่ได้ใส่เยอะเนาะ เพราะว่า อืม ไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ เพราะ เพราะว่าพี่อ้อยทานมานานนะ แล้วก็เราก็จะเบื่อมาก ก็เลยใส่ไม่เยอะนะคะ ใช้เป็นเห็ดหอมดอกเล็กนะคะ ตัวหมูสับ หรือว่าตัวไส้ที่ใช้นี่นะคะ ก็จะใช้เป็นเห็ดนะคะ เป็นเห็ด อ่า พี่อ้อยใช้เป็นเห็ดเข็มทองเนาะ วันนี้ใช้เป็นเห็ดเข็มทอง เอาไปปั่นนะคะ แล้วก็ใส่กับแป้ง เขาเรียกว่าแป้งหมี่กึงนะคะ เป็นแป้งหมี่กึงสำเร็จเนาะ ปรุงรสก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่แป้งเนาะ ก็จะใส่พริกไทย ใส่ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ใส่เห็ดไม่กี่ดอกเนาะ ไม่ค่อยชอบ คือทานมานานแล้วก็เลยเบื่อ ประมาณนี้เลย ทำแค่ลูกเดียวนะคะ เพราะว่า อ่า เด็กๆไม่ทานนะคะ ที่บ้าน มีพี่อ้อยทานคนเดียว ก็เลยทำแค่ลูกเดียวเองมะระ ก็ได้ประมาณเจ็ดชิ้นนะคะ มะระเมื่อวานนี้ลูกใหญ่มาก เสร็จแล้วค่ะ มะระยัดไส้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้วางกล้องแปลกๆ คือพี่อ้อยเอาขาตั้งกล้องอันใหญ่ไปไว้ที่เชียงใหม่นะคะ แล้วก็เลยเหลือแต่อันเล็กเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ